เฮ้โย สวัสดีครับ ผมชื่อเติ้ล วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ เอาล่ะนะครับ เริ่มจากชื่อนะครับ ผมชื่อเติ้ล อายุไม่บอกนะครับ เดี๋ยวล้อว่าผมเด็กอยู่ป ห้า ครับ ส่วนเอิมที่อยู่ก็ไม่บอกนะครับ เดี๋ยวหาเจอกันนะฮะ แล้วก็นะมีเพื่อนอยู่ สามสี่ คนนะครับ แล้วก็งานอดิเรกคืออ่านนิยายนะครับ อ่านไปอ่านมาอ่านเล่นๆนั่นแหละครับ ส่วนคลิปอื่นๆก็
It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun.
ตามนั้นครับ ไม่มีคนดูเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องนะครับ ก็มีความคิดเห็นใด ๆ หรือจินตนาการใด ๆ ก็บอกผมด้วยนะครับ ผมจะเอาลงช่องทันทีเลย ส่วนเรื่อง fan art เนี่ยก็สามารถวาดเข้ามาได้นะครับ ส่งทางไหนก็ได้นะครับ ก็เอิมบ๊ายบายครับ